ที่ท่านพูดว่าคําว่าโลกก็คือมูสัตว์สัตตะแปลว่าผูกสัตตะแปลว่าผู้คล้องยังติดยังคล้องหายพห้คลองเพียงเท่านั้นก็ทราบกันแล้วท่านปัณนาไว้ตั้งหลายภพหลายภูมิเ่อนีตั้งแต่ภูมิ ือสถานที่ที่จิตจะต้องไปทั้งนั้นจึงเรียกมาจิตนี้เป็นนักท่องเที่ยวเที่ยวไปไม่หยุดไม่ถอยไม่มีกลัวหรือไม่กลัวก็ต้องไปเรียกว่าเป็นนักต่อสู้คืนชื่อว่านักแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นถ้าไม่ถ้าไม่เป็นอย่างที่ว่าก็ไม่เรียกว่านักรือสู้ไม่ถอยพบภูมิต่างๆไปได้หมด ม้แตนนรกอรเวจีอะไรอย่างนี้ซึ่งเป็นสิ่งสฐานที่เดือดร้อนวุ่นวายมากมายกลายกองยังต้องไปนี่ห่อนักต่อสู้ทําไมอะไรทำทําท,ทำให้เป็นเป็นนักต่อสู้ก็คือมีเครื่องหนุนนั่นเองท่านเรียกว่ากรรมเป็นเครื่องหนุนกรรมมาพบรูปพบอรูปพบท่านพูดไว้กว้างๆสาม ในโลกเรานี้ก็มีมากน้อยเพียงไรใครจะเป็นนําได้เพียงในบริเวณวัดนี้มีจํานวนมากเท่าไหร่สัตว์ที่ที่เกิดที่อยู่ในที่มองเห็นด้วยตาเนื้อก็ก็มีที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเนื้ออันเป็นละเอียดแม้จะเป็นด้านวัตถุแต่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อก็มีที่ไม่ที่ไม่ใช่ด้านวัตถุเป็นนามธรรมา พบเป็นนามธรรมภูมิเป็นนามธรรมก็มีเพราะฉะนั้นเรื่องสัตว์โลกที่เกิดมันจะมากมายกายกองมันผัดมันเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆเลยเอย,เย,เย,เยมันมากต่อมากถ้าเป็นสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาโน,น้นนี้แล้วเราจะหาที่เหยียบยางไปไม่ได้เลยเต็มไปด้วยจิตวิญญาณเต็มไปด้วยพบด้วยชาติของสัตว์ประเภทต่างๆทั้งหยาบทั้งละเอียดเต็มไปหมด แม้แต่ช่องลมหายใจของเราเนนมันยังมีว่างในตัวของเรามันก็มีไม่เพียงแต่วิญญาณคือจิตของเราดวงเดียวเท่านี้ในร่างกายของเรานี่มันยังมีเป็นพบเป็นสถานที่ของสัตว์ประเภทหนึ่ง,ง,งที่อยู่ในที่หนักมันมีอยู่หมดทุกแห่งทุกหนแม้แต่อากาศลางหาวมันก็มีไอ้น้ําบน,บ,นบกมีไปหมด เรายังจะมาสงสัยอยู่หรือว่าตายแล้วมมนได้เกิดแล้วอะไรมันเกิดอยู่เวลานี้เปลือนแผ่นดินอย่งนี้เรายังจะสงสัยอะไรอีกความเกิดก็แสดงให้เห็นอยู่ทุกแห่งทุกผนทั้งหยาบทั้งละเอียดทั้งในน้ำบนบกมันมีอยู่หมดบรรดาสัตว์เรายังจะสงสัยอยู่หรือว่าตายแล้วมัได้เกิดแล้วอะไรมันมาเกิดเมื่อมันมันเกิดไม่ได้อะไรมาเกิด เมื่อมันสูญไปก็้จริงๆตายแล้วมันสูญไปจริงๆแล้วอะไรมาเกิดก็คือสิ่งไม่สูญน,นั่นเองถ้าให้มาเกิดอยู่เวลานี้แล้วเราจะเป็นลบล้างสิ่งที่มีอยู่ให้มันสูญไปได้ยังไงความจริงมันมีอย่างนั้นแล้วมีจะมีใครเป็นผู้ฉางลาดแหลมคมรู้รายละเอียดละออทุกสิ่งทุกอย่างตามที่มีอยู่เหมือนพระพุทธเจ้ามีที่ไหนพวกเรานี่มันลูบคำไปลูกคำไป ทำไม่เห็นก็นว่าไม่มีนะไปโดนนกีะเ,เนี่ยว่าสิ่งไม่มีนะ่ะไปโดนเอาโดนเอาเหมือนเราไปเยยหยียบฝวากเหยียบน้ําเหยียบอะไรนะั่นเราเข้าใจว่าไม่มีนะขนาดที่เหยียบแต่แล้วก็น้ําที่เราว่าไม่มีนะั่นแหละมันตักเราเนี่ยเพียงเท่านี้ก็พอทราบได้ว่าควรเชื่อแล้วหรือความรู้ความเห็นของตัวเองแนะ่ะแม้แต่น้ำดหยาบมันยังไปเหยียบถ้าเข้าใจว่ามีไปเหยียบทําไมนั่นะ หวัวต่อไปโดนมันทาใหม่ไม้ไปโดนมันทาใหม่ถ้าแน่ใจว่ามีใครจะไปกล้าโดนใครจะไปกล้าเหยียบหนามไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยมันเรื่องเรื่องเจ็บนี่แล้วทําไมถึงได้โดนกันเรื่อยๆละ่ะกเพราอความสําคัญว่าไม่มีนั่นเองในขณะนั้นเราจะเหยียบย่างลงที่นั่นว่าไม่มีเวลาจะโดนก็เข้าใจว่าสิ่งที่มาโดนเรานั้นไม่มี แต่มันก็โดนเพราะมันมีนั่นมันมาอยู่ในความสําคัญของเรามันอยู่กับความจริงอันนี้ก็เหมือนกันเรื่องพบเรื่องชาติเกิดแต่เห็นตายเห็นอยู่เกลื่อนแผ่นดินอยู่เฉพาะในโลกของเรานี่ก็เห็นกันอยู่เกลื่อนแผ่นดินอยู่แล้วเราจะปฏิเสธเราจะไปลบล้างอะไรอีกว่ามันไม่เกิดมันตายแล้วมันสูญสิ่งที่มาเกิดนั้นอะไรมาเกิดถ้ามันสูญไปจริงแล้วมันมาเกิดได้ยังไงนั่น มันไม่สูญนะที่มันถึงมาเกิดให้เห็นอยู่เกิดให้เห็นตายเห็นอยู่นั่นนะมีด้วนแน่แต่สิ่งไม่สูญนั่นะนะ่ะมันจึงมีเกิดมีตายหเห็นชัดๆเราสงสัยที่ไหนอีกเราไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเราเชื่อเราอเองไงนะความรู้ความเห็นของเราขนาดไหนถึงจะเชื่อตัวเองจนสามารถ ไปลบล้างความจริงที่มีอยู่ให้สูญไปตามความรู้สึกของตนทั้งๆที่ตนไม่สามารถจะรู้เนี่ยแต่ทําไมจึงไปสามารถอาจเอื้่มไปลบสิ่งทีงม่มีเมื่อเราไม่รู้เราไปลบทําไมมันโง่สองชั้นสามชั้นเรายังจะว่าเราฉลาดอยู่หรือ,อแล้วมีนักปราชญ์ที่ไหนบ้างที่จะมาสอนเราให้ถูกต้องแมนจำตามหลักความจริงเหมือนพระพุทธเจ้าและเหมือนศาสนาธรรมที่พระองค์ท่านสอนไว้นี้ เราจะไปหาที่ไหนเราไปหาที่หมดแผ่นดินโลกอันนี้ก็ไปหาที่ใครจะสอนให้ตรงแนวตามหลักแห่งความมีความเป็นความจริงดังพระพุทธเจ้าทางาศาสนาธรรมที่ท่านสอนไว้นี่เรายังไม่เห็นว่าเป็นของสําคัญอยู่หรือโอวาทถ้าเรายังไม่เห็นโอวาทซึ่งเป็นของแท้ต้องจริงว่าเป็นของสําคัญตัวเราก็หาสาระอะไรไม่ได้เลยเนั่นเองในขณะเดียวกันมันก็นมัลบล้างสาระคุณอะไรทั้งเราออกหมด กลายเป็นคนไม่ไม่สําคัญไม่มีสาระอะไรทั้งหมดไม่มีความหมายเลยเพราะสิ่งที่มีความหมายโลกเราไม่ให้ความหมายเท่า่สิ่งที่กินเราไม่ให้เป็นตามความริงของเขาเนี่ยเราไปลบล้างเสียหมดมันไม่มีอะไรเหลือทั้งๆที่สิงนั้นก็มีอยู่เพราะทุกท่านสะท้อนกรรมาหาตัวเองขาดทุนทั้งขึ้นทั้งล่งนี่เป็นการดีมากวาสนาเรามีถึงได้มา พบพระพุทธศาสนาศาสนาธรรมมันเป็นธรรมที่ถูกต้องตายตัวแล้วได้น้อมใจเข้ามาประพฤติธปฏิบัติถวายกายวายจาใจตลอดชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ดำรงตนอยู่ด้วยศีลด้วยธรรมประพฤติคุณงามความดีตลอดมาชื่อว่าเป็นวาสนาของเราผู้ที่ไม่มีโอกาสที่จะทําอย่างนี้มีจำนวนมากมาขายกองประเภทที่ ที่มันเป็นอย่างนี้มันจะมีเพียงเปอร์เซ็นต์เดียวหรือไม่ถึงเปอร์เซนต์ก็ไม่ทราบถ้าเทียบคนทั้งโลกแล้วเรานับข้อในจานวนเปอร์เซ็นต์อันนี้แต่พอหรือไม่พอกันนับข้ในจํานวนเปอร์เซ็นต์ที่วันหนึ่งเปอร์เซนตหรือไม่พอเปอร์เซ็นต์นี้เป็นฝ่ายที่ดีความเกิดความตายมันเห็นอยู่ชัดๆภา,า,ายในจิตเพราะฉะนั้นขอให้เรียนเรื่องความจริงซึ่งมันมีอยู่ที่จิตมันเกิดที่ที่นั่นมันตายที่นั่นเชื่อให้เกิดเชื่อเหตุให้ เหตุผลให้ตามมีอยู่ที่จิตเมื่อนเราเรียนเราประพฤติปฏิบัติทางด้านจิตตภาวนาทดสอบก็ไปหาความจริงซึ่งมีอยู่ภายในจิตทั้งเรื่องเกิดเรื่องตายเรื่องพัวพันอะไรทั้งหมดเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องบุญเรื่องบาปเรียนเข้าไปตรงนั้นจะไปเจอที่นั่นหมดเมื่อไปเจอด้วยใจตัวเองพูดง่ายๆก็เหมือนอย่างว่าเราไปเห็นด้วยตาเนื้อของเราใช่จริงๆนี่เราจะลบล้างได้ไงปฏิเสธได้ไงว่าสิ่งนั้นไม่มี แต่ก่อนเราเข้าใจไม่มีแต่เมื่อไปเห็นจะด้วยตาเจอของแล้วเราจะพิสูจได้ไงเราเป็นคนเห็นเองทันลบก็ลบเราสิค้างลูกตาเราออกเสียลูกตาเนี่ยมันโกหกนะเราจะไปลบล้างอันนั้นเราไม่มีเพราะสิ่งนั้นมันมีตาเราก็เห็นหนักเนี่ยที่ลบล้างไม่ลงลบล้างไม่ได้เพราะเราเห็นด้วยตาของเราเองสิ่งนั้นมีอยู่จริงถ้า เป็นด้านวัตถุที่เราจะจับได้แล้วก็จับมระมามาได้อีกไม่เพียงแต่เห็นไม่เฉยดูเฉยยัยงจับได้สัมผัสด,ด้วยมืออีกนะแล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเราจะลบล้างได้หรือว่าสิ่งนั้นไม่มีสิ่งที่เราถืออยู่นั้นอ่ะสิ่งที่เราดูอยู่นั้นอ่ะเราจะลบล้างได้ไหมว่าไม่มีนี่แหละเรื่องของความจริงเป็นอย่างนี้แล้วพู้ที่รู้ความจริงท่านก็รู้อย่างนี้ท่านจริงลบล้างไม่ได้ ท่านจึงสอนตามความมีความจริงให้เราดําเนินตามนั้นจะเป็นทางที่ถูกต้องดีงามเป็นความสวัสดีมงคลแก่เราพูดมุ่งหวังความพ้น,พนทุกข์มุ่งหวังต่อความจริงนับแต่ขั้นต่าําจนถึงขั้นสูงสุดเป็นความจริงไปล้นล้วนผู้เรียนจิตตภาวนาน,นั่นแหละเป็นผู้ที่จะทราบได้ชัดเจนภายในจิตมันกระเพื่อมทั้งวันจิตตลอดเวลา พอเพื่องเรื่องความเกิดความหนับความเกิดความหนับอันมีเชื้ออยู่ภายในผลักดันให้มันออกมาแสดงตัวมันไปไม่ได้มันมีอัตภาพหนึ่งนี้มันก็อยู่เพียงแค่นี้ถ้าว่ามันสามารถที่จะเอาได้อีกสักกี่อัตภาพวันหนึ่งมันจะได้เป็นล้านล้านอัตภาพนั่นหรอคนคนหนึ่งอ่ะเพราะมีความติดความคล้องความรักความชอบใจรักก็ติดชังก็ติดโกรธก็ติดเปรียดก็ติดน่นอะไรอะไรมันติดทั้งนั้น อ้าวมาติดอะไรแล้วให้เป็นพบเป็นชาติขึ้นมาตามความจิตตามความติดของใจเราเลยวันหนึ่งจะมีกี่ล้านอัตภาพในตัวของเราเองนะแต่นี้มันได้อัตภาพอันเดียวเท่านั้นมันเป็นเพียงมาคิดเป็นเพียงมายิดอยู่ตัวจิตนี้มันไม่อาจเอื่อมที่จะถอนออกจากอัตภาพนี้ไปเข้าสู่ในสิ่งที่มันติดนั้นได้มันจะมีเพียงอัตภาพเดียวนี่นี่แหละความจริงเป็นอย่างนี้ แล้วการเรียนก็เรียนอย่างนี้เรียนให้ทราบวิถีของจิตที่ไปชิดไปตำหนิติดชมกับสิ่งใดไปติดกับสิ่งนั้นตำหนิก็ติดชมก็ติดถ้าจิตอยู่ในท่านที่จะควรติดแล้วติดทั้งนั้นเป็นไม่ถอยเรื่องติดเพราะฉะนั้นเรื่องเกิดเรื่องตายของจิตจึงไม่มีถอยเรื่องสุขเรื่องทุกข์ของจิตจึงไม่มีถอยมีประรรจําจิตอยู่ด้วยกันทั้งนั้นเพราะจิตเป็นผู้ไม่ถอยในการกระทํากรรม ไล่แคดีชั่วที่ปรากฏขึ้นกับจิตแล้วเราจะปฏิเสธได้ยังไงเมื่อจิตมันก็เป็นอยู่อย่างนี้เห็นชัดภายในตัวของเราเองการเรียนจริงเรียนลงที่นี่เมื่อเรียนลงไว้ที่นี่แล้วก็รู้ชัดเจนโดยลำหลำนักลำหนักอันใดที่คนปล่อยเมื่อมีความสามารถอาจรู้ด้วยสติปัญญาแล้วมันปล่อยมันไปเองปล่อยแล้วอันนั้นไม่มีอันนั้นไม่มีปล่อยแล้วอันนั้นไม่มีนนมมค่อยหมดไปหมดไปหมดเข้ามาย่นเข้ามาย่นเข้ามา ปล่อยตั้งแต่วตงกว้างเข้ามาวงแคบปล่อยเข้ามาปล่อยเข้ามาจนกระทั่งมันเหลือนิดมันก็หลูว่านี่เชื้อแห่งภพยังมีอยู่ภายในใจนี่แหละเชื้อแห่งภพคือเรื่องจะเกิดน่ะบอกแล้วบอกในวิญจาตนั้นรู้ชัดๆนี่เราจะลบได้ยังไงว่าจิตเมื่อตายไปแล้วจิตจะไม่พาเกิดอีกมันรู้อยู่อย่างนั้นเห็นชัดๆนังมีมากมีน้อยเมื่อกำเนินเข้าทางด้านจิตใจมันจะเห็นมากน้อยตามส่วนของมันด้วยปัญญา ไม่มีอะไรที่จะรู้ชัดเห็นชัดจะแหลมคมยิ่งกว่าสติกับปัญญามันตามมู้หมดอันใดที่มาเกี่ยวข้องกับจิตจิตจะเป็นสาเหตุให้ไปจิตจะไปเกิดที่นั่นหรือไปรัปไปชังนี่มีอะไรเป็นสาเหตุมันรู้ทั้งสาเหตุด้วยเนี่ยเมื่อรู้ทั้งสาเหตุแล้วมันก็ตัดได้ตัดได้เป็นลำดับลำดับจนกระทั่งไม่มีอะไรเหลือเลยตัดขาดออกหมดโดยประการทั้งปวงทีนี่ก็ทราบชัดว่าไม่มีเงื่อนต่อแล้วกับจิตนี้ ีนจิดนี่ศูนย์ไหมน่นซ้ํากับอีกสิ่งนึ่งม่มีอะไรเงื่อนต่อแล้วหมดแล้วเรื่องความที่จะไปตาจะเกิดต่อไปอีกนี้เป็นอันมาหมดปัญหาแล้วตบกิดตรงนี้ทีนีจิตดวงที่หมดปัญหานี่มันศูนย์ไหมนัน่นอีกยําลงไปอีกมันยิ่งเด่นนะแล้วอะไรมาศูนย์ฮนี่แหละความจริงมันเป็นอย่างนี้าจะอะไรมาศูนย์มันยิ่งเด่นเด่นยิ่งกว่าแต่ก่อนเด่นจนพูดไม่ถูกมันชัดหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ขึ้นชื่อว่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับปิตให้พาเกิดพาตายให้พารักพาชางให้พายุ่งเหยิงวุ่นวายมากน้อยตามส่วนหนึ่งเชื่องมันที่มีอยู่ภายในใจได้หมดชิ้นไปแล้วอไม่มีอะไรเงื่อนต่อแล้วแล้วผู้ที่ไม่มีเงื่อนต่อตนเองคือผู้บริสุทธิ์นี้ศูนย์ไปไหมายให้ถึงน่านอ,อกอนี้อ๋อมทัดๆอย่างนี้แล้วจะลบได้ไหม ลบความจริงที่มันรู้รรอย่างนี้ลบได้ไหมให้ศูนย์ได้ไหมไหนะใครจะไปลบก็รู้อยู่ก็เรียนเพื่อความจริงจริงยังไงก็ต้องดูอย่างนั้นรู้อย่างนั้นเห็นอย่างนั้นแล้วจะไปลบมันได้ยังไงนี่แหละความบริสุดที่ไม่ต้องเกิดคืออันนี้แล้วอันนี้จะศูนย์ไปได้ยังไงจริงแต่จะมาตั้งอยู่เหมือนหม้อหายตายผ่านแล้วนี่มันตั้งไม่ได้เพราะมันไม่ใช่หมอ มันจิตจิตธรรมดากับจิตบริสุทธิ์มันผิดกันอีกผิดกันมากมายเราจะมาตั้งให้เห็นว่านี่มีอยู่อย่างนี้อย่างนี้มันไม่ได้อีกเพราะไม่ใช่ฐานะของจิตประเภทนั้นที่จะมาตั้งแบบนี้มีอยู่แบบนั้นเองแบบบริสุทธิ์เนี่ยที่ท่านที่ท่านว่านิพพานังปรมังสุญันะ ศูนย์แบบนี้เองแบบที่ว่านี้้ขึนคือว่าสมมุติทั้งปวงศูนย์สิ่นไปหมดไม่มีอะไรเหลืออยู่แม้นิดประมาณาูไม่มีเหลือเลยท่านจึงเรียกว่าศูนย์ผู้ที่รู้ว่าสิ่งทั้งหลายศูนย์ไปแล้วจากใจนั่นแหละคือตัวจริงและนั่นแหละคือผู้บริสุทธ ผู้นี้จะสูญไปได้อย่งไงผู้นี้จะสูญไปไหนที่นี่ยิ่งเด่นยิ่งชัดยิ่งเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างผู้นี้ไม่สูญนั่นนี่แหละผู้นี้แหละเป็นผู้รับคุณสมบัติอันยอดเยี่ยมในบทที่สองว่านิพพานังประมังสุขขังคือผู้นี้แหละผู้ไม่สูญผู้บริสุทธิ์นี่แหละเป็นที่ว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งหมายถึงจิตธรรมชาตินี้ ดวงนี้แหละหากว่าสูนไปเลจริงแล้วธรไมบทธรรมบทนี้จะขึ้นรับกันไม่ได้จะอะไรมารับมันสูน้งหมดแล้วจะอะไรมาเป็นสุขอย่างยิ่งไ,ได้ะรือเนี่ยโลกคือมูสัตมูสัตตรงนี้เองตรงที่มีเชื้อให้เกิดอยู่ภายในจิตนี้เองท่านเรียกว่ามูสัต เกิดทั่วโลกดินแดนตายทั่วโลกดินแดนก็คือธรรมชาติอันนี้ไม่มีอันไดเป็นผู้เกิดผู้ตายที่เกี่ยวกับเรื่องความทุกข์ความลำบากชาติปิดูขาสะละปิดูขามานำปิดูขังธรรมชาติอันนี้เองพอได้ถูกชำระหมดไม่มีอะไรบรรดาที่เป็นเชื้อบรรดาที่เป็นข้าศึแล้ว ธรรมชาตินี่แหละคือวิวัตะหนักกลับกันแล้วนี่โลกคือมูสัตว์ก็พูดไม่ได้แล้วหมดปัญหาที่จะว่าโลกคือมูสัตว์ของผู้บริสุทธิ์นั้นท่านเราให้พยายามปฏิบัติให้เรียนตามหลักความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้แล้วนี้นธรรมท่านว่า สวขาตพระกวตาธรรมโมพระธรรมอันพ,พระผู้ภาคเจ้าตรัสไ้ว้ชอบแล้วหนักทางสิชอบทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเบื้องต้นเ็นอา,าธิกอนิยานังเนี่ยไพเรเพิ้งเต็มไปด้วยเหตุด้วยผลทั้งเบื้องต้นมัชเชกอนิยานังไพรระพิ้งเต็มไปด้วยเหตุด้วยผลเป็นไปด้วยความถูกต้องดีงามทั้งทรามกลางปโยนะปโยสารนกักอนิยานังไพโรในที่สุด คือทราบซึ่งเป็นไปด้วยเหตุโดยผลด้วยความถูกต้องดีงามไม่มีอะไรที่จะเป็นที่ตำหนิตีเตียนพระธรรมที่กลับไว้ชอบแล้วนั้นสิ่งที่น่าติเตียนและสิ่งที่น่าจะต้องแก้หน้าแก้ไขยอย่างยิ่งก็คือจิตคือพวกเราผู้ฝืนหลักาทางสวกาตธรรมอยู่ตลอดเวลา ก็คือพวกเราผู้มีกิเลสกิเลสพาให้ฝืนเราเองครก็ต้องการความสุขความเจริญด้วยกันต้องการความพ้นทุกข์เหมือนกันจะไปฝืนยังไงฝืนความจริงของพุตเจ้าแต่กิเลสมันพาให้ฝืนจะว่างไงทีนี้กิเลสมีอำนาจมากกว่ามันก็ลากเราไปใหก็เลยกลายเป็นว่าเราฝืนทําไปเอืมที่เมื่อเราฝืนทําแล้วเราก็ได้รับความทุกข์เกิดก็เป็นเราแก่ก็เป็นเราเจ็บก็เป็นเราตายก็เป็นเราทุกยากลําบากแบบไหนแบบไหน เราเป็นคนรับพระทั้งหมดเราผู้ฝืนธรรมเนี่ยรับธรรมท่านไม่รับเออธรรมธรรมท่านเป็นธรรมพระพุทธเจ้าท่านไม่รับสาวกท่านไม่รับผู้ที่รู้ชอบตามหลักสวขาธรรมมีแล้วไม่มีใครจะมารับเคราะร,รับกรรมอย่างพวกเราที่ฝืนธรรมนี้พรานจึงให้เห็นโทษแห่งความฝืนธรรมของตนว่าเป็นของไม่ดีนี้แต่เรื่องความทุกข์มากน้อยตามความฝ่าฝืน ด้วยอำนาจของกิเลสพาให้ปืนนั้นแล้วพยายามแก้ไขดัดแลปลงหรือฝึกทรมานชำระสาสารส,ส,สิ่งที่มันพาให้ปืนนั้นออกจากจิตใจแล้วเราจะได้คล้อยตามธรรมราบซึ้งในธรรมไปเลย่อยความทราบซึ้งในธรรมนั่นแหละคือกิเลสมันเบาบางลงไปแล้วเราจะมีความทราบซึ้งดื่มด่ำมีความพอใจบำเพ็ญศีลบำเพ็ญธรรมถ้ามีตั้งแต่กิเลสล้นๆ้นนเต็มหัวใจแล้วไม่มีใครอยากจะสนใจเรื่องอัดเรื่องทมเลยนี่นับว่าเรามีวาสนา เรามีความชอบความพอใจอยากไปวัดไปวาไปบําเพ็ญศีลเป็น,เป,น,เ,ปน,เ,ปนเป็นทานบําเพ็ญภาวนานี่คือว่ากิเลสของเราเบาบางลงแล้วเรามีช่องมีทางที่จะไปมีความดูดดื่มมีความพออกพอใจมีความเชื่อความรมใรในธรรมนี่เป็นเรื่องของธรรมธรรมรสธรรมเป็นเครื่องคุ้มครองจิตใจของเรากิเลสมันมีก็จริงแต่ฝ่ายธรรมของเราก็มีพอต่อสู้กัน ถามนี้แต่เรื่องของกิเลสล้วนๆแล้วขึ้นชื่อว่าความดีนี่มันถือว่าเป็นการทํายากทั้งนั้นแล้วไม่สนใจจะทาสนใจแต่เรื่องจะปีนเปียวกับความจริงความถูกต้องดีงามโดยถ่ายเยียวจึงรับเอาตั้งแต่ความทุกข์ความลําบากมาใส่ตนไม่ว่าจะอยู่พบใดแดนใดชาติใดภาษาใดมีแต่ความทุกข์เพราะใจนั้นมันไม่มีชาติท่านมันลนะไม่มีภาษามันเป็นแหล่ง ผิดแห่งกรรมทั้งหลายและเป็นครังแห่งวิบากค,คือผู้รับผลอันจึงต้องได้รับความถูกความทุก์ที่ตนสร้างขึ้นทําขึ้นมากน้อยหลีดลบหลีกปลิดตัวไปที่ไหนไม่ได้การกล่าวทั้งหมดนี้ให้ต่างคนต่างน้อมเข้าสู่ใจของตอนเองซึ่งเป็นตัวการด้วยกันทั้งหล้นเป็นตัวการทั้งเรื่องของ ที่เป็นมานี้เป็นตัวการทั้งเรื่องที่ในในทั้งเรื่องชำระทั้งเรื่องแก้ไขต้องฝืนตรวกิเลสนี้ต้องฝืนเพราะกิเลสเคยฝืนเรามานานแล้วเคยบังคับเรามานานแล้วคราวนี้เราได้อัดได้ทำมาจากพระพุทธเจ้าจากครูจากจอาจารย์เอานี้เป็นเครื่องมือสู้กับกิเลสสู้ไม่ถอย ขึ้นชื่อว่าสู้แล้วมันจะต้องมีที่แรกเรายอมแบบหมอบราบเลยเพราะไม่สู้ทีนี้ขั้น,นตอนมาเราสู้แม้จะมีแพ้บางก็าตามอ่าขึ้นชื่อว่าสู้แล้วยังดีคราวนี้แพ้เอากําลังมันยังไม่พอก็ต้องแพ้เอาผิดใหม่สู้เรื่อยสู้ไปสู้มาชนะไปเรื่อยชนะไปเรื่อยทีนี้ความชนะมีมากขึ้นมากขึ้นต่อไปความแพ้จะไม่มีนานฟังสิทําไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะจิดดวงนี้ ขึ้นชื่อว่าคําแพ้แล้วให้ตายเียดีกว่าดีกว่าอย่าให้เหลือเลยสากอัตภาพนี้ให้ตายจะด,ดีกว่าที่จะมาเจอความแพ้ขอให้ชนะโดยถ่ายเดียวเท่านั้นในกิตนี้ไม่ชนะให้ตายน,านั่นฟังสิเด็ดไหมอีดดวงเดียวนั่นแหละดวงที่อ่อนแอดวงดวงที่ล้มลุกคุกคั้นั่นแหละ เวลาพิชตัวขึ้นพิชตัวขึ้นด้วยอดเดือรทมได้รับการฝุกผลอบรมมีกําลังมังชาทังความรู้ความฉลาดตลอดถึงผลที่ได้รับพระกราจักกับใจนั่นเป็นเครื่องสนับสนุนจิตใจถึงท่านที่ว่าให้ตายจะดีกว่าที่จะเจอความแพ้ไม่ประสงค์อีกแล้วเรื่องความแพ้นี้ไม่เป็นของดีเลยสัตว์แพ้กันก็ยังไม่ดีเขาแข่งกีฬากันพแพ้กันผู้ที่แพ้เขาต้องเสียใจแม้จะคำว่าเล่นก็ตามมันยังเสียใจ นี่เรื่องของมัตตสงสารเรื่องความเกิดความตายเรื่องกิเลสกับเราเป็นเรื่องวความุกองทุ์แท้แล้วการแพ้สิ่งเหล่านี้เป็นของดีแล้วเหรอนั่นเอามาชิดเลยไม่ใช่เป็นของดีเลยเป็นเรื่องใหญ่โตมากมายทําไมจะยอมแพ้มันได้เรื่อยล่ะเอาให้สู้ให้ได้เงจนกระทั่งชนะได้เป็นลําดับลํำดับ,ดบและไม่มีคำว่าแพ้จนกระทั่งชนะไปเลยอนี่เป็นผู้ร,รักษา ถ้าลงว่าชนะไปเลยแล้วที่นี่อันเรื่องว่าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูนมันหมดไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายในใจเลยละเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นกิเลสทั้งนั้นที่ว่าตายแล้วเกิดตายแล้วสูนรกมีหรือไม่มีสวรรค์มีหรือไม่มีเรื่องความสงสัยเหล่านี้เป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้นนะเพราะว่าชนะไปเลยแล้วเรื่องหอเหล่านี้หมดภายในหัวใจความสนใจสงสทยอะไรเหล่านี้ซึ่งเป็นนิวรณ์เครื่องกั้นกลาง กั้นกลางทางดีของเราแต่เปิดทางชั่วให้ทำมีหมดไปนี่ละงานของเรางานรู้พบรู้ชาติงานสร้างคุณงามความดีเป็นงานสำคัญอย่างยิ่งเพราะงานนี้เป็นงานเกี่ยวกับทางวัตะความหมุนของใจเรื่องความเกิดจเจ็เจ็บตายไปพบนั่นภูมินี้เกิดที่นั่นตายที่นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยอืเป็นเรื่องที่เราจะต้องรับผิดชอบเราไปตลอดสาย เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเราต้องปฏิบัติตัวของเราเราต้องรีบกรับเตรียมเสียตั้งแต่บัดนี้ให้เต็มสติกำลังความสามารถหากจะไปเกิดในภพใดก็ขอให้พร้อมด้วยคุณสมบัติที่เราสร้างวันนี้เป็นผลเครื่องเสลิของเราเราไม่เสียท่าเสียทีไปภพไหนก็ไปก็กรมพาให้ไป,ไปนช่ว่างเเราไม่ฝืนเราไปความดีมีเราเสลิ้มหนักเราจะให้ไปแบบที่แบบหมดท่า ถ้าไปหมดท่าอยู่ก็หมดท่าอะไรหมดท่าทั้งนั้นสิ้นท่าทั้งหมดคนสิ้นท่าเป็นของดีแล้วเหรอความสิ้นท่าม่ใช่เป็นของดีเรารู้อยู่ทุกคนพยายามสร้างจิตใจเป็นของแก้ไขได้มันชั่วแก้ให้ดีก็ได้ทําไมจะแก้ไม่ได้ถ้าแก้ไม่ได้พระุเจ้าจะบริสุทธิ์ได้ยังไงบาปมีด้วยกันเกิดไม่ทํามาในทํากลางแห่งบาปนั่นแหละคนเราแห่งบาปแห่งกีดเดสตัณหาสะวะแห่งบุญคือความดีวาสนาของตนนั่นแหละ ไม่ได้เกิดจากที่ไหนเพราะไม่มีที่เกิดมันมีเท่านั้นก็ต้องเกิดอยู่ในท่ามกลางสิ่งเหล่าน,นี้อันไหนที่ควรแก้มันก็แก้กันไปเรื่อยๆด้วยความดีของเราแก้ไปแก้ไปทางเดินของเราก็กว้างขวางออกไปเรื่อยๆราบลื่นดีงามไปเลยอ่าไปพบไหนก็ไม่เสียท่าคนที่มีความดีแล้วไม่เสียทั้งนั้นต้องดีเสมอ,อมีความสุขความสบายเสมอไปจนกระทั่งอุปนิสัยวาสนาสามารถเต็มที่แล้วก็ผ่านไปเลย การผ่านปนี้ผ่านไปด้วยความดีทั้งนั้นความดีเป็นเครื่องสนับสนุนให้ผ่านไปได้ถ้ามีความดีไปไม่ได้นอยากไปด้วยกันทุกคนนั่นแหละทําไมถึงไปไม่ได้เพราะกําลังไม่พอที่จะไปถามว่าไปได้ด้วยเพียงความอยากเท่านั้นโลกทั้งโลกนี้ใครจะไม่รับความทุกข์ความลําบากนี้เลยแม้แต่สัตว์เขาอย่างกลัวทําไมมนุษย์ฉลาดกว่าเขาจะไม่กลัวเรื่องทุกข์จะไปแบกขามอยู่ทาไมทั้งๆที่รู้อยู่ยอยากพ้นจากทุกข์อยู่ ทำไมให้พ้นไปเสียถ้าว่าความอยากนั้นสำเร็จประโยชน์ว่าให้พ้นไปได้เนี่ยหินไม่ขึ้นอยู่กับความอยากเปงนท่านขึ้นอยู่กับการกระทําขึ้นอยู่กับการก้าวเดินเราจะไปถึงที่นั่นเราก็ต้องก้าวต้องไปมันก็มีเวลาถึงถึงที่นี่อยถึงที่นั่นถึงงถึงที่นู่นนี่วถึงจุดหมายปลายทางวิรเย,ยนัน้นทุกขามาเจตินะคนจะล่วงพ้นจากทุกข์ไปได้โดยลําดับลำดับพราะความเพียพรพยายามนี้เป็นหลักใหญ่ นี่แหละเป็นธรรมของพ,ธธพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพ้นจากทุกข์ได้เป็นศัสดาของโลกเพราะความเพียรไม่ใช่เพราะความท้อถอยอ่อนแอเราเป็นลูกศิษย์ต,าตถาคตพุทธบริษัทจะหมายถึงอะไรถ้าหมายถึงลูกต้หลักกของพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์พาเราดําเนินยังไงพระองค์เดินก้าวหน้าแล้วเดินถอยหลังมันก็เข้ากันไม่ได้เดินก้าวหน้าเราก็ต้องก้าวหน้าไป จะช้าหรือเร็วก็ตามขอให้ความพยายามของเราเป็นไปตามสต,ติกําลังความร่างของเราอย่าลดละความเพี่ยนเท่านั้นก็เชื่อเป็นลูกศิษย์ที่มีครูสอนดําเนินตามครูวาสนาเราสร้างทุกวันทําไมจะไม่เจริญพระพุทธเจ้าก็สอนแล้วว่าให้สร้างคุณงามความดีเพื่อเป็นอำนาจวาสนาหนะักเราสร้างอยู่ทุกวันทุกเวลาทําไมจะไม่เป็นอานาจเป็นวาสนาทําไมจะไม่สนับสนุนงเงด้า ความจริงต้องเป็นเกื่งสนับสนของุนอยู่โดยดีตามหลักธรรมที่ท่านสอนอยู่แล้วทําให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยลําดับผลสุดท้ายก็เป็นไปหน้าเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้านะั่นแหละดังที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้ว่าที่แรกก็ยอมแพ้ไปก่อนเอาส,ส,ส,สู้ไปแพ้ไปสู้ไปสู้ไปแพ้ไปต่อไปสู้สู้สู้ไปแพ้ไปบ้างชนะไปบ้างเนี่ยค่อยสับกันไปแล้วทั้งแพ้ทั้งชนะสับปนกันไป ทีเขาทีเราเรื่อยไปต่อไปก็ทีเรามากกว่าทีเขาต่อไปทีเรามากเขามากเข้ามาเขามีแต่ทีเราอผลพิเลหมอบนอกจากมอบรักห้าที่ผายหมดไม่มีอะไรเหลือฆ่ากิเลสแล้วไม่ต้องบอกเรื่องความพ้นทุกข์คนยู่ในกองทุกข์เพราะกิเลสชาติในกองทุกข์เพราะกิเลสเท่านั้นไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องใดเลยเราจึงไม่ควรมองเห็นเรื่องของกิเลสว่าเป็นของเล็กน้อยก็คือเรื่องของทุกข์นั่นเองมองให้มันซึ้งๆมันอยู่ในใจของเราเนี่ย มองเห็นที่นี่ฝึกกันที่นี่แก้กันที่นี่ฆ่ากันที่นี่ตายกันที่นี่ไม่ต้องเกิดกันที่นี่แหละนี่ที่สิ้นทุกข์ก็อยู่ที่นี่ไม่อยู่ที่อื่นใดขอให้พากันนำไปพิจารณาบำเพ็ญกุณงามความดีอยาดลดละความภาคความเพียรอันใดก็ตามขึ้นคือว่าความดีจะเกิดขึ้นจากการให้ทานก็ตามศินรักษาชินก็ตามภาวนาก็ตามเป็นความดีด้วยกันทั้งนั้นรวมเขาแล้วก็เป็นมหาสมบัติเป็นเครื่องสนับสนุนจิตใจของเรา ให้ไปได้วยความเป็นสุขเป็นสุขเทียวว่าสุขโตสุขโตอยู่ก็สุขโตไปก็สุขโตถ้าคนมีบุญเพราะการสร้างบุญไม่มีอย่างอื่นมีอันนี้เป็นสำคัญขอจึงขอยุติการแสดงเปลี่ยนีน